อุ๊ยตบเหนียวไหม
ก็สวัสดีทุกคนนะวันนี้เฮ้ยเฮ้ยโยโย่ ผู้ชายวันนี้เราเดี๋ยวเราจะหาอาหารหน่อยนะ เฮ้ยอันนี้มันมีหมูด้วยว้าว เฮ้ยหมูตามมาได้ไงวะน่ะ ลงไปดิ ตีมัน โอ้ยเจ็บจังเลยให้ไปที่สูงไหมเกิดที่สูงวะเนี่ย หมูตาย ยังไม่ตายอยู่นะก็มันอึดจังเลยว่าหมูนี่แล้วมันตาแดงๆเฮ้ยลงมาแล้ว เฮ้ยหมูมาตีเฮ้ยหมูตีได้ไงตายซะเฮ้ยบังอาจทำลูกน้องผม เฮ้ยมันเป็นได้ไง ทุกคนอาจสงสัยว่าทำไมมันถึงตีเรานะ มันเป็นเพราะว่าเราเนี่ยไปฆ่ามันบ่อยวะนะใช่ วันนี้เรามาเล่น mod ที่มี mod คือสัตว์ทั้งโลกเนี่ยจะมาตีเราเลยนะแต่ไม่อาจถึงทั้งโลกนะ <laughs> คือมันอาจจะแบบไม่อาจทุกตัวนะแต่บางตัวก็จะมาตีเรานะมันน่าไปอย่างนั้นวะนะหมูโคตรใหญ่เลย นี่ ABC ใช่ไหมแฝงตัวมาโอ้ย นะมันก็จะ ตีเรานะแล้วมันก็จะแข็งแกร่งขึ้นนะ โคตรแข็งแกร่งก็จะตีมันก็จะ damage ประมาณซอมบี้อยู่นะซอมบี้หนึ่งตัว แต่มันไม่ถึงซอมบี้สิแต่มันจะแบบโคตรจะอึดเลยอึดตึกทนนะใช่มันจะอึดมากๆก็เดี๋ยว ไปเดี๋ยวไปตัดไม้ก่อนนะแต่ว่าเราต้องระวังก่อนนะเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันจะฆ่าเรานะพอเราฆ่ามันบ่อยอย่างงี้ชอบกินมันนะมันก็เลย โหดขึ้นนะเหมือน จากที่เราจะกินมันมันมากินเราแทนนะ เราตัดไม้ผมจะว่าเอามานี่เรามาเอาไม้สีขาวลูกแกะมาเอ้ยลูกแกะไก่ก็มาเวลาไก่ไม่จะตีเรานะอุ้ยตรงนี้ดูนะ ไปเร็วเร็วซ้ายโอ้โหมาเด็กเว้นกันเต็มมันเลย นี่ เพิ่งหมู่บ้านเฮ้ยหมู่บ้านด้วย ไป เฮ้ยตรงนี้ก็มีเหรอเฮ้ยมีเยอะเลย ไป แล้วบอกเลยว่า คือแมงมุมจะเกิดขึ้นเยอะมากเลยนะในมอดเนี่ยไม่รู้เหมือนกันมันจะมาแมงมุมเกิดเยอะขึ้นนะแต่ว่ามันก็จะอึดเหมือนกันนะคือมันอาจทุกตัวไม่แน่บางตัวก็จะอึดนะมันบางตัวนะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเอาล่ะงานนี้ไม่มีของ ถ้าบ้านแบบนี้เนี่ยมันไม่มีของนะเฮ้ยนี่ไง โอ้ยลูกหมู เรา ก็ต้องเข้าบ้านนะ เรียกสติปจุ โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย อุ้ย เร็ววะเนี่ย เออ อยู่ตายเลย เฮ้ยไปแล้วเนี่ย ลูกงัวโดนผม <laughs> คนบ้าเลยโดนลูกงัวฆ่าตาย เออ ลูกงัวอาจตัวหนักก็ได้นะ เออ มันอาจจะหนักแล้วนะ <laughs> ตัวหนัก แต่เราก็ต้องระวังนะ เพราะว่าไอ้มนุษย์เนี่ย คือ มันยื้ออยู่แล้วนะ คือมันยื้ออยู่แล้วนะ มันคือเจอมันได้บ่อยอะคนคือไปไหนก็เจอมันนะ <laughs> แต่ตอนเนี้ยเราอะคือเราถึงจะเจอมันเยอะนะ แต่ว่าเขาไม่สามารถฆ่ามันได้เพราะเรา เพิ่งเริ่มต้นอะไรดีกว่าเริ่มตอน <laughs> เราไม่มีอะไรเลยนะในตัวอันนี้ผมเจอบ้านนู้นนะ แล้วก็ความสามารถใหม่ของมันนะมันจะมองได้ไกลขึ้นนะเออบอกเลยว่าความโหดมันเนี่ยโอ้สลัดรัสเซียแล้วนะ เอาละ ต้องเข้าบ้าน เมื่อกี้ผมเจอลูกงัวนะมันเข้าบ้านเลยส่วนไอ้มันตัวไอ้หมูเนี่ยมันเข้าไม่ได้ตัวใหญ่ ข้างในปกตินะยังไงเฮ้ยของเฮ้ยที่ขุดมาว้าว เอาล่ะเดี๋ยวต้องขุด เตียงก่อนนะ นี่ตรงนี้มีเตียงนี่มีเตียง เอาละเราขุด อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  อืมอืม อืม เฮ้ยลูกงัวอะโดนลูกงัวฆ่าตาย เฮ้ยเป็นไปได้ไงอีกแล้ว เจเวจาวูจันเลยมันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดเร็วมากอยู่ๆมันก็โดนลูกงัวฆ่าตายนี่แหละความสามารถของมันมันจะมองได้ไกลขึ้นแล้วนะ คือมันแบบมันไม่เหมือนตัวอื่นนะคือมันมองไม่ไกลอะนะเหมือนปกติมันก็จะมองไม่ไกลอะแล้วนะแต่ตอนนี้มันมองไกลขึ้นนะคือเราประมาณ10บล็อกมันก็เห็นเราแล้วอะ นั่นอะ ไม่ถึง10บล็อกหรอกมั้งอันนี้ผมก็เดาๆไปก่อนนะคือมันก็ไกลขึ้นจริงๆอะ เอาเราต้องไปที่หมู่บ้านก่อนนะผมขอของคืน โอ้ยคือถ้าเราจะหนีมันได้คือต้องหนีให้ไวที่สุดนะคือคุณต้องหนีให้ไวอะนะคือคิดว่าคุณต้องวิ่งให้ไวอะ ถ้าวิ่งไม่ไวก็ตายเออนั่นแหละคือจุดจบของคุณ เอาละเอาละเราต้องแบบ แอบนะแอบ มองว่ามันมีตัวอะไรใช่ไหม อุ้ยตัวอะไรอยู่เนี่ย เอาลูกงูอีกแล้วมาดิมาดิมันอาจจะกลัวน้ำก็ได้เออไม่แน่มันกลัวน้ำนะ มันอาจจะกลัวน้ำผมไม่เห็นมันเคยลงน้ำมาก่อนเลยชีวิตนี้ มา เห็นไม่เคยลงน้ำเลยมาดิไปนี่ มาดิ ลงน้ำไม่เป็นดี เอ้ยลงน้ำเป็นนะโอ้ยมันกลัวน้ำมาดิชีวิตนี้ไม่เคยเห็นมันลงน้ำเลยไป เออนั่นแหละลูกงูผมก็ไปเว้นอ่ะมันฆ่าผมก่อนเดี๋ยวคนนะเราไม่มีความปราณีของมันนะถึงมันจะเป็น สิ่งที่ตัวเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันก็แฝงด้วยความน่ากลัวนะ นี่เอาเก็บของนะ เอาเราต้องหาหมู่บ้าน เรื่องข้างบนนี่ผมเห็นหมู่บ้านอยู่นะ แล้ว นั่นสหายของไหนเนี่ยวะเนี่ยอ๋ออยู่นั่นนะ ชื่อโคตรเล็กอะแสดงอยู่โคตรไกลแน่นอน คืออยู่ไกลขนาดนั้นโอ๊ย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 ชุบชุบเอาละต้องรีบไปเอานะขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้น ปิดทันโอเค เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อไม่มีอะไร โอ้เนื้อจะมีของดีสักหน่อยนะ เอาล่ะตอนนี้เรามีของเยอะเลย เรามาเก็บนี่ไปด้วย เดี๋ยวมาเก็บเตียงอีกสักตันนะ เดี๋ยวให้ ผู้ช่วยผมได้นอนบ้างนะ มันมีที่อะไรใช่ไหม เอาแล้วคนนะเตรียมพร้อมต้องเอาท็อตเร็วนะคือไม่เว้นอ่ะเอาให้หมดแล้วนะ ไม่มีอะไรโอเคไปไปไป มันไม่มีอะไรคนไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรเราอย่าคิดนะมันจะมีอะไรจะเป็นข้างหลังเรา มันจะมีอะไรลอยหลังเราอันนี้ผมก็รู้ <laughs> อันไม่รู้เหมือนกัน แต่แค่รู้คืออย่ามันลอยหลังพอก็พอ คนอะไรมาลอยก็พอแล้ว เฮ้ยโยโย่ว่าไงซับอยู่ บูโดนขโมยเรียบเลยวะเนี่ยเฮ้ยโดนขโมยเรียบเลยวะเนี่ย สงสัยน่าจะหน้าเหมือน NPC ใช่ไหมอ่ะNPC คงจะเป็นมิตรแล้วนะ มีอะไรไหมไม่มีแฮะ อุ้ยแมว ตกใจเลยนะ แมวคงไม่ตีกันนะมันเป็นแมวบ้านหรอกนะ เฮ้ยนอนเร็วนอนนอนนอนหาที่นอน เดี๋ยวแต่เรานู่นเอา ผู้ช่วยผมไปไหนไม่ได้นะ มามามาผมมีเตียงอยู่มีเตียงอยู่มีเตียงอยู่อุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ นี่ผมมีเตียงอยู่โอเคไปนอน มันมีกล่องมันมีกล่องมีกล่องเฮ้ย emerald อู้ว้าว emerald ก็เราว่าจะแบ่งเนาะแบ่งแบ่งแบ่งนี่เท่าเท่ากันเลยเท่าเท่ากันเลยนี่เนี่ยเอาไปแล้วก็ขนมปังนะ แล้วก็คือเป็นโทษให้ไปกันเมื่อกี้ผมคือผมยืดแล้วอะ เอามาเจียงเอา ฮะ นอนดีกว่าไปนอนนอน นอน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  เดี๋ยวซอมบี้มา เอาไม่ยอมนอนโอเค เอาเชื่อผมอาจจะเก็บของนะเต็มถือไม่โลกด้วยเอ็มซีคงชอบ <laughs> นอนไปแล้ว โอ้ยเดี๋ยวมันมา ซอมบี้เดี๋ยวนอนก็ไม่ได้หรอกนะ โอ้ย นี่จะเทรดของต่อหน้าไม่ได้นะเฮ้ย เร็วๆ เออ ได้หลับไปนอนไหมนะ NPC ก็ไม่ทำต่อไหมทำอะไรนะทำอะไรเนี่ย โอเคเตียงนะเออเราเก็บเตียงคนละเตียงนะ แต่มาระวังหน่อยเอาละอุ้ยโกเลม เราต้องหาที่สร้างอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโกเลมช่วยที เออ จัดการเลยลูกสายสายนี่นี่คือลูกน้องผมนะอุ้ยแตกหนึ่งก็ไม่สวย เออเราอยู่กับโกเลมดีไหม <laughs> โกเลมดีเนี่ยเมื่อกี้ผมมันยื้อจังเลย นั่นแหละเขาไม่ยอมนอนนะมันรู้สึกมันเยอะปกติ นี่เอาละเราขึ้นข้างบนหน่อยว่ามีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลย เออมีไฟอ่ะเพื่อน ว้าว เอานี่อะไรวะเนี่ยเออขุดขุด เออนี่คนนะมาทุกคน เออนี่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 เออเอาลองสมมตินะ มันเอาไว้ทำที่ enchant ใช่ไหมเออใช่มัน ทำที่ enchant เอาเรามาตัดไม้กันดีกว่านะนี่สวมก่อน หิวหิวหิวเกือบ เออนี่ไงเรามีแอปเปิลอยู่ <laughs> คิดได้ไงว่าไม่มีปากวะนะ อะไรอะเราอะ เออแอปเปิลจะเอาขอแล้วกันผมกินแอปเปิลมาแล้ว <laughs> แอปเปิลผมไม่เหลือแล้วนะแอปเปิล เริ่มเลยไม่เหลือแล้วแอปเปิลเออผมคงไว้ดีกว่าเขานะ หวังว่าโกเลมคงไม่นู่นใช่ไหม เออนี่แล้วนะ ไป let's go เออ มีแกะด้วย แกะที่นี่คงไม่นู่นใช่ไหมเออมันนู่นนู่น ตีตีตีเออลุมตี นี่นี่อุ้ยใครเป็นเปิดประตูวะนั่นน่ะหนีดิรออะไรมันนู่นแล้ว นี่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  นี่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  อุ้ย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 มันตามมาเดี๋ยวมันตามมา อุ้ยตามด้วยตามมัน อุ้ยตามใครไม่ตามมาตามผมมาแน่ฮะ เอ้ยรอก่อนเอ้ยตรงนี้มีอุ้ยอุ้ย ตายแน่ตายแน่ตายแน่ อุ้ยอุ้ย ลงน้ำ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 คือทางรอดของผม ลงน้ำลงน้ำ โอ้ยโอ้เออเออเออ เออ เอากินดิ เอาไว้กินนะเออกินสักทีนะ โอเค โอเคต้องมันกลัวน้ำพวกนี้มันนะ ไปไป let's go มันไม่มีชุดเกราะเลยอ่ะคน